โชติกาแอบกระแนะด้วยความหมั่นไส้ถึงเมธานินจะไม่แสดงออกว่ารักแต่หล่อนก็รู้ดีว่าเขารักลูกสาวจากเมียที่ตายไปมากขนาดไหน คิดให้ดีๆก็แล้วกันมาญาถ้าตกลงก็ออกเดินทางไปตามที่อยู่นี้โชติกาแม่เลี้ยงของเธอวางที่อยู่ของไร่คุณนายเกสรไว้บนโต๊ะ เสียงรถยนต์ดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วท้องถนนเมื่อเห็นหญิงสาวก้าวเท้าลงมาโดยที่ไม่ยอมมองว่ากำลังมีรถยนต์แล่นผ่านมา ร่างบางถึงกับตกใจเสียงแตรรถยนต์เธอตกใจจะล้มลงไปกับพื้นถนน อยากตายหรือยังไงวะถึงเดินไม่มองทางแบบเนี้ย คนในรถยนต์คันหรูลงมาต่อว่าด้วยความหงุดหงิด มายาขอโทษค่ะมายาไม่ได้ตั้งใจ เธอรีบก้มหน้าก้มตาขอโทษเขายกใหญ่โดยที่ไม่ยอมเงยหน้ามองเขาสักนิด แล้วเป็นอะไรมากไหมล่ะให้ผมพาไปหาหมอไหม เสียงของเขาอ่อนลงเมื่อเห็นหน้าเห็นตาของเธอที่ตรงสเปคของเขาเหลือเกินทั้งเนื้อนมไข่ที่ถูกใจเขาเป็นอย่างมากไม่เป็นไรค่ะมายาไม่เป็นไรเธอรีบเอาตัวเองออกมาจากเขาที่ก้มลงไปช่วยพยุงตัวของเธอลุกขึ้นแถมยังเห็นแววตาเจ้าชู้ที่ฉายแววชัดเจน